นี่คือสถานการณ์น้ำนะครับ ประจำวันที่ 30 นะครับ กันยา 2566 นะครับ เวลาประมาณ 6 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับ ของฟาร์มยิ้มตลอดนะครับ ที่ตั้งก็คือ หมู่ 5 นะครับ บ้านอิม ตำบลต้าผามอกอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ นี่เป็นสถานการณ์ที่ น้ำป่า ไหลเร็วแรง เยอะที่สุดนะครับ ในรอบปี แล้วก็รอบ หลายปีนะครับ ที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ ตรงป้าย บอกทางของพื้นที่การท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ เร็วและแรงมาก นะครับ ดูครับ ขึ้นไปถึงเขาลูกนู้นเลยนะครับ เป็นแม่น้ำแม่สวกกับแม่น้ำแม่อิมนะครับ ที่จะไหลลงสู่แม่น้ำยมเป็นลำดับถัดไปนะครับ แล้วก็สถานการณ์น้ำนี้นะครับ ไหลแบบ หลากมาอยู่ 4-5 วันติดแล้วนะครับนี่ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ